สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับแพทนะฮะ กับช่อง Pop of Patriot ครับ และแล้ววันนี้นะฮะ ยูคยอมของเราก็ออกเพลงใหม่มาอีกแล้วนะ หลังจากอาทิตย์ที่แล้วออกมาหนึ่งเพลง วันนี้ก็ออกมาอีกหนึ่งเพลงนะฮะ All Your Fault นั่นเองนะฮะ และรอบนี้เนี่ยเขา feat กับคุณเกรด้วยจ้ะ เราได้เห็นพวก teaser ออกมาแล้วคือคยอม หล่ออะไรขนาดนี้วะ คือคราวที่แล้วที่ดูใน MV ของอาทิตย์ที่แล้วที่ออกมาใช่ไหมก็ว่าหล่อแล้ว ในรอบนี้เนี่ยแต่ละช็อตแต่ละภาพใน teaser ดูดีมาก ความ visual คือแกร่งกล้ามากขึ้นเยอะมาก ออร่าอะไรพุ่งมาก แล้วก็ attitude ทุกอย่างท่าทางอะไรเงี้ย แสงเสริงแล้วก็พวกแบบว่าองค์ประกอบโดยรวมมันดูเท่มาก มันยิ่งแบบว่าเสริมให้ดูเท่ยิ่งขึ้นไปอีกนะฮะ AOMG นี่ไม่ใช่เล่น ๆ เลยจริงๆ พลังทำลายล้างสูงมากจริง ๆ นะฮะ แล้วเราก็เชื่อว่าในครั้งนี้เนี่ยสำหรับ MV เพลงนี้มันต้องดีกว่า MV ที่อาทิตย์ที่แล้วปล่อยออกมาอย่างแน่นอน มันดูลงทุนมากๆเลยอะของวันนี้มันมีหลายองค์ประกอบมากๆนะ แล้วก็น่าจะมีstory ด้วยแหละ ถ้าเกิดเดาจากที่เห็นใน teaser นะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า ในชื่อของคลิปเนี่ยเขามีวงเล็บไปด้วยว่ามีซับไตเติลทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีน ก็วันนี้เราจะไม่ลืมที่จะกด CC เพื่อดูความหมายของเพลงด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่ากับเพลง All Your Fault ครับ โอเคฮะทุกคนไปดูกันเลย 3 2 1 โอ้ยอยู่นิวยอร์กด้วยอ่ะ NYPD จ้า เป็นไม่ใช่ตำรวจแต่ว่าเป็นนักโทษ เป็นผู้ต้องหา All Your Fault เนี่ย ฉากแรกมาภาพก็สวยมากแล้วอะ
You don't know.
Oh my god มีความ rough มีความเท่ มีความแบบว่า อาชญากร
지금도
เขาแต่งหน้าดีมากอะแต่งเอฟเฟกต์อะ
내 맘 도 바보처럼 널 생각하고 있어 매일 더
โอ้เสียงลบดีมาก
I will keep on waiting for your love.
โหแต่ละช็อตโคตรดี อะ
I just wanna know you 거침없었 나
เป็นแบบ bad boy จ้า
요 즘이란 내가 어이없었나 다른 여자들은 관심 없어
โหยเพลงคยอมคือเขาเรียกว่าอะไรนะ
I just wanna love you
flow ดีมากเลยอะทุกรอบเลยคราวที่แล้วด้วย
내 눈앞
โคตรเท่ ดู attitude ดิ
한없이 작 아지는 걸 심장이 멎을 것만 같아 나 참을 수 없어 This is all your fault.
ละครสักเรื่องไหม ว้าว
Oh,
ภาพสวยมาก ดูสีดิ
네 잘못 이야 벗어나려 해도
bad boy มาก
다시 가끔 널 전혀 상관없는 길을 걸어도
โอ้
머릿속에 네가 자꾸 떠올라. This is how you fall.
เรานึกถึงอะไรป้าแป๊บนึงนะ คือ นึกถึงวูจื เสียงก็คล้ายอ่ะ สมกับความเป็นเพื่อนกันจริงๆ
다 네 잘못이야.
เชียเมื่อกี้ดีมาก ดูรวยมากอะคุณเกรย์
괜히 바쁜데 나는 옷 바꾼데 Sunday to Saturday 우주
โว้ว โหดมาก shit ขอดูอีกรอบชอบเหมือนหนังแอคชั่นเลย โคตรเด็ดอ่ะ ถีบแล้วยิง ยิงรัว
자꾸 마음이 자석처럼
ถ่ายทำดีมาก เห็นรอยเลือดตามแบบว่า prop ป่ะ ดีมาก
알고 싶어 너의 맘을 이토록 수많은 밤을 네 생각에 잠겨 또 다시는 잠들 수 없어. This is all your fault.
โอ้ย เนื้อเสียงบีบหัวใจมาก
네 잘못이야. 벗어나려 해도 다 시간 낭 비야.
ไม่ถ่ายดีจังวะ MV อันเนี้ย
나와 전혀 상관없는 길을 걸어도 머릿속에 네가 자꾸 떠올라. This is all your fault.
ภาพสวยมาก
다 네 잘못이야.
โอ้ยชอบ groove เพลงจัง
I just want you to be my girl.
อู้เสียงหลบดีมาก
알고 싶어 말 안 해도 돼, yeah. 뭐든 내가 다 할게.
All Your Fault เพราะว่านอกใจ
This is all your fault. Oh, 다 네 잘못이야. 벗어
ลุคนี้โคตรเท่อะคยอม
다 시간 낭비야.
โห ฉากยิงโคตรเท่
길을 걸어 머릿속에 네가 자꾸 떠올라.
ชนผู้หญิงเหรอเมื่อกี้ <gasps> ดราม่ามาก โอ้ my god ทำไมเท่เงี้ย ดูที่ดูสายตาดิ โคตรเท่อะ ไม่หล่อขึ้นขนาดนี้วะ เฮ้ย MV ภาพสวยมาก story สนุกด้วย แล้วคยอมคือโคตรเท่ ไม่ได้ขอดูอีกรอบนะทุกคน มาฮะ เดี๋ยวเราขอไปดูกันอีกรอบนะฮะ อาจจะหยุดเยอะหรือหยุดน้อยไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่านั่นแหละไป3 2 1 ภาพสวยจริง ฟิลเตอร์แสงเสริมดีมาก เฮ้ย เพิ่งสังเกตที่แบบพอรถเคลื่อนแล้วตัวอักษรค่อยๆมาทีละคำดี อ๋อ เพิ่งสังเกตว่าผู้หญิงนอนอยู่
You don't know 지금도 나만 더 바보처럼 널 생각하고 있어 매일 더 I will keep on
อารมณ์ในเสียงเนี่ยนะ
love. I just wanna know you 관심 없었나 요즘 이런 내가 어이없었나 다른 여자들은
เกรย์ ภาพแบบตอนกลางคืนกับตอนกลางวันแบบสีมันไม่โดดกันเนาะดีอะ
Be on my mind 내 눈앞
เนี่ยคือเราตั้งแต่ใน MV ของ Gas แหละเราก็จะคอยชมตลอดเรื่องแบบว่าภาพโปรไฟล์ภาษาไทยคืออะไรหันข้างของคยอมใช่ไหมนี่โคตรดีอ่ะคนอะไรแบบหันข้างแล้วดูโคตรดีโคตรดูดีโคตรดูดีเออ
너를 보면 한없이 작아지는
เพลงมันมีความละมุนเนอะแต่ว่าเนื้อหามันไม่ละมุนตามเลย
참을 수 없어 This is all your fault.
เนี่ยฉากนี้สวย prop ดีโหแต่งเอฟเฟกต์สวยมาก
다 시간 낭비야. 가끔 너 전혀 상관없는 길을 걸어도 머릿속에 네가 자꾸 떠올라. This is all your fault.
ชอบ story จังเลยอ่ะเหมือนหนังอ่ะ transition เมื่อกี้ดีมากแต่แต่งตัวมีลุคคาวบอยนะคาวบอยแบบเวอร์ชันรวยๆเนี่ยฉากนี้โคตรชอบโคตรมันอ่ะไม่ใช่สิ่งที่ดีแต่ว่าแบบสนุกอ่ะโอ้เนี่ย attitude เนี่ยทุกคนดูดิความใส่ใจรายละเอียดของ prop อะเนี่ยของทุกอย่างที่กองอยู่ตรงนี้มันมีรอยเลือดแล้วมันไม่ได้ให้แบบถ่ายแล้วโฟกัสที่ตัว prop โฟกัสที่หน้าของเกรย์แต่ว่าเขาจงใจให้เราเห็นถึงแบบแสงเอ้ยไม่ใช่แสงสีแดงอะไรอย่างเงี้ยชอบรายละเอียดเสียงโคตรเท่เนาะ transition ดีทุกรอบเลยโอ้ visual เนื้อเสียงแบบโคตรเป็นเอกลักษณ์
다 네 잘못이야.
เสียงละมุนมากโคตรต่างกับเนื้อหาเพลงอ่ะ
다 시간 낭비야. 가끔 너 전혀 상관없는 길을 걸어도
เนี่ย flow ตรงนี้ดีมาก
네가 자꾸 떠올라. This is all your fault. 다 네 잘못이야.
มันตึงตอนรถชนพอดีเลยเนาะ
My girl. 알고 말 안 해도 돼, yeah.
ฟิลเตอร์โคตรแสงแบบดีมากอะ
This is all your fault.
เนี่ย transition ดีทุกรอบเลยอะขอปรบมือ editor
네 잘못이야
โคตรเท่
벗어나려 해도 다 시간 낭비야. 그래 가끔 나 전혀 상관없는 길을 걸어 길을 걸어도
มุมกล้อง ค่ายนี้คือ MV ถ่ายดีมาก มันคือ storytelling อะ คือเขาใส่ใจรายละเอียดในเรื่องของ storytelling ไม่ใช่แค่เรื่องเนื้อหาไง เรื่องมุมกล้องหรือเรื่อง prop เรื่อง effect transition อะไรอย่างเงี้ยมันร้อยเรียงไปด้วยกันได้ดีหมดเลยโอ้ย MV โคตรดีและเพลงโคตรเพราะก็ยังคงความเป็นเพลงชั้นสูง ความแบบว่าความแพงของเพลงของ taste อยู่นะฮะ ไม่เบาจริงๆอะจบแล้วครับทุกคน top form มากครั้งนี้ เพลงที่แล้วเราชอบแล้วนะสำหรับเพลงนี้เราชอบกว่าเดิมอีกเป็นล้านล้านเท่าคือด้วยความที่ทุกอย่างมันผสานรวมกันเป็น story หนึ่งได้ลงตัวมากๆอะทั้งตัวเนื้อหาเพลงใช่ไหม flow ของเพลงเนี่ยที่มันมีความแบบว่านุ่มๆ บวกกับเสียงของคยอม dynamic ทุกอย่างมันแบบสื่ออารมณ์ได้ดีมากๆ แล้วการที่แบบเขาทำ MV แล้วมีการตัดต่อที่โคตรดีแบบนี้ ทุกแง่มุมทั้งแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ cut away อะเขาเรียกว่าอะไรภาษาไทยไม่แน่ใจเหมือนกันที่แบบว่าถ่ายไปตรงนู้นตรงนี้ที่ไม่ใช่แค่แบบตัวละครนะก็ยังแบบว่าบ่งบอกถึงเส้นเรื่องบ่งบอกถึงเรื่องราวได้อะ prop ทุกอย่างอะไรเงี้ยมันผสานเรื่องราวได้แบบ flow ไปหมดเลย นี่คือผลงานศิลปะทุกคน เราชอบการนั่งดู MV ชอบการแบบว่า consume อะไรแบบนี้ เพราะว่ามันถือเป็นศิลปะอย่างหนึ่งอะแล้วก็ด้วยความที่เราเรียน storytelling มา การได้มาเห็นผลงานอะไรแบบนี้มันรู้สึกแบบเฮ้ยมันแบบมันรู้สึกได้อะมันรู้สึกได้ถึงความเอาใจใส่ของผู้ผลิตนะ ดีมากอะขอชมทั้งตัวค่ายทั้งชมทุกอย่างออกมาดีมากๆเลยนะฮะ เราเชื่อว่าทุกๆคนก็ต้องคิดแบบเดียวกัน เพราะมันแบบคุณภาพคับแก้วจริงๆอะคุณภาพคือดีมากในทุกแง่มุม ก็ฝากผลงานครั้งนี้ของคยอมด้วยนะฮะ คิดยังไงกันบ้างอากาเซ่ทุกคนอย่าลืมมาคุยกันได้ในคอมเมนต์นะฮะ อยากจะพูดถึงอะไรเกี่ยวกับคยอมเกี่ยวกับ MV เกี่ยวกับเพลง หรือว่าเกี่ยวกับคุณเกรเนี่ยก็คอมเมนต์มาคุยกันได้เช่นเดียวกันนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ดูกันมาจนถึงจบคลิปครับ ฝากกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดมีอะไรใหม่ๆเนี่ยก็กลับมาเจอกันอย่างแน่นอน วันนี้ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย